กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพวันนี้เรา ไปเอาฝุ่นมา ใส่ต้นมะพร้าวกันนะครับ เพราะว่า จะเข้าฤดูแล้งแล้ว เราต้องใส่ฝุ่นแล้วก็ ติดน้ำ ตอนนี้ได้สูตรพิเศษแล้วนะ ก็คือเอาสปริงเกอร์ใส่ ก็จะใส่คู่หนึ่งเลย แต่ก่อนมันก็ใส่มาต้นละหนึ่งสปริงเกอร์เนาะ ตัวนี้ต้นใหญ่ขึ้น เราก็น่าจะ หว่านอาหารให้มันครอบคลุม น่าจะคือรากไปถึงไกลหน่อยนะเราก็ใส่ไปไกล เพื่อที่จะได้เร่ง ให้มันออกลูกเนาะ <laughs> ราคามันลงก็ช่างมันนะ เอาไว้กินนะ <laughs> เพิ่งไป เอา ขี้ไก่มานะครับขี้ไก่ก็อยู่ห่างจาก จุด ดังกล่าวนี้ประมาณสัก 1 กิโลนะ แล้วก็บรรทุกมาได้ครั้งละ10กระสอบนะครับ ก็วันนี้เราก็จะเริ่มใส่ต้นนู่นแหละ ตั้งแต่คูกลางมา แล้วมาถึงคู เนี่ยคูที่เราเคยประกาศขายบ่อยมากนะ คนจะเอาหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้เอาสักทีสงสัยแล้วว่า <laughs> อาจจะเป็นของเราก็ได้เนาะ ต้นพวกนี้ไม่ใส่นะครับ ต้นยางนาต้นอะไรนี่ยางนากำลังเกิดสวยกำลังสวยนะ ต้นตะเคียน คือกลุ่มนี้ก็จะมี ปัญหาตรงนี้นะตรงที่ คน จะซื้อแล้วไม่ค่อยได้ซื้อแม่มาดูแล้วก็บอกว่าพื้นที่น้ำมันจะเยอะ เราจะขายพื้นที่น้ำให้อยู่ประมาณสัก 4 เมตรนะจากนี่ไปก็ตัดไปยาวไปนู่นแหละ4 เมตร เพื่อเพื่อนจะได้ทำ อะไรยื่นลงในน้ำนะ ก็มาติดว่าปัญหาหนึ่งก็คือฝั่งนี้นี่มันก็จะมีคลอง เข้ามาเหมือนกัน ก็จะเหลือ คันคูไม่กว้างนะครับ นี่แต่แค่สุดคันคูนะ ที่บอก2 งานนะ ทีนี้เมื่อเช้านี้ก็เลยมาดูนะ ผมก็เลยคิดว่านี่อยากจะทำไอ้นี่ใส่เลยนะ อุ้ยปลาเราไปอยู่หนองเขามากเลย <laughs> ปลาฤดูฝนนี้ไม่ใช่ปลาใครนะครับ คือไปไหนมันไปได้อยู่แล้วอิสระ คือมีฎีกานะเรื่องว่าปลาฉันปลาเธอเนี่ย แม้จะปลาเราเลี้ยงแต่ไปอยู่ในที่คนอื่นก็เป็นปลาคนอื่นแล้วนะ เราไปเอาเนี่ยมีปัญหาเลยนะ <laughs> ตัวนี้เขาขุดคลองขุดสระ แต่ว่าที่ดินเขามาวัดมันเป็นสองเจ้านะเขาก็เลยวัดให้มีคลอง เขาเรียกว่าร่องน้ำสาธารณะนะ3 เมตร ทีนี้จุดนี้มันกว้างจุดที่น้ำเวิ้งเข้ามานี่ ปัญหาหนึ่งซึ่งเราก็คือคิดถึงแต่ว่าต้องมีที่ดินนะจะปลูกบ้านปลูกอะไรได้นี่ผมคิดดูแล้วนะ เรามาทำที่เนี่ยตรงนี้โล่งนี่เราตัดนี่ออกตัดนี่ออกกว่าจะถึงต้นพยุงก็ 6-7 เมตรอยู่นะ เขาก็ทำบ้านหลังเล็กๆเนาะ 3 เมตร 50 เท่ากับรีสอร์ทนี่ หนึ่งหลัง แล้วก็ตัดต้นไม้นั้นออกก็ทำสองหลัง โอ้ ตัวนี้ได้สองหลังเลยนะ <laughs> ส่วนยื่นฝั่งโน้นก็แล้วแต่นะ แสดงว่าสองงานตัวนี้เนี่ย จะได้พื้นที่ปลูกเยอะมากเลยนะ ถ้าเราปลูกเป็นออฟฟิศข้างนอก ตัดต้นไม้ไปสักหกต้น ก็ได้อีกอันหนึ่งเป็นสามแล้วนะ ไอ้เนี่ยทำสักสี่ก็เป็นเจ็ดเลยนะ เจ็ดหลังเลยนะ ตัวนี้นี่ แล้วได้ต้นไม้เยอะมาก ต้นไม้นี่ 95 ต้นนะครับนี่ ถ้าเรามาทำออฟฟิศตรงนี้จริง เราอาจจะตัดต้นไม้ไปสักห้าหกต้นเนาะ ก็เหลือ 90 แน่นอนอยู่แล้วนะ ตรงนี้นะ ทำแล้วน่าจะสวย คิดดูแล้วซื้อ ใครซื้อก็ได้ ใครไม่ซื้อก็ช่างอะนะ แต่ฉันก็โฆษณาไปเรื่อยแหละ ไม่ซื้อเราก็เอาไว้ทำกิจกรรมของเรานะ ทีนี้ก็อาจจะทำบ้านพักที่พักนี่อยู่แปลงนี้ก่อนแปลงอื่นก็ได้ เพราะว่าแปลงนี้นี่ถ้าเรามองดูในกรอบเนาะ ในกรอบที่มองดูแล้วเหมือนกับมันบีบบังคับเรา บีบให้เราเหลือที่น้อยบ้าง ที่มันอึมครึมบ้างอะไรบ้างเนี่ย พอเราไปปิดเนาะ เขาก็ไม่ได้ห้ามเราตัดต้นไม้พวกนี้ออกนะ เราตัดต้นไม้ที่มันอยู่เขตแดนนี้ออกให้เตียนเลย เพราะเขาก็อยากได้แสงเหมือนกัน เราทำกระท่อมใส่สองหลัง แล้วเปิดไปเลยนะครับ ฝั่งนู้นเราก็จะเห็นทุ่งนาเขาสบาย ฝั่งนี้ที่ทำออฟฟิศนี่ก็ถางไป ก็จะเห็นทุ่งนาเขาสบายเลย ซึ่งทุ่งนาเป็นของแสลงกับผมนะ ผมเองไม่เหลือที่เป็นทุ่งนาเลย เพราะว่าเรามีทฤษฎีในหัวทำนาคือขาดทุน <laughs> มันก็เลยเป็นอย่างนั้น นี่ก็คือโละพวกนี้ออกแปลงนี้จะสวยกว่าทุกแปลงเลยนะ ที่ผมว่าเนี่ย เว้นแต่แปลงอินทผลัมนะ ตัวนี้คือสิ่งที่เราอยากได้หลายอย่างได้เลย เช่น เราอยากเลี้ยงต้นไม้ เราก็มีต้นพยุง ต้นตะเคียนเต็มหมดเลยเนี่ย ตะเคียนเรียงกันเลยเนี่ย เนี่ย 10 กว่าต้นถึงนู่นเลย พยุงนี่เต็ม ยางนาก็มีนะ ไม่มีเฉพาะต้นแดงนะครับ ตรงนี้จะมีอยู่สามชนิดเลยอะที่ผมปลูก พยุงต้นนี้นี่รถเข้ามาไม่ได้นี่ติด อาจจะได้ตัดทิ้งก็ได้นะเนี่ย งอๆแงๆเนี่ย <laughs> เราชอบทำลายป่า นี่ถ้าผมมาทำที่พักตรงนี้เนาะ ให้แขกเขาอยู่ตรงนี้นี่ ก็จะสวยอยู่นะ ผมว่าได้สองหลัง ตอนนี้น้ำไม่มี เพราะว่ามันฤดูน้ำหมดไปแล้วเนาะ ถ้าฤดูน้ำมามิถุนากรกฎานี่ น้ำจะไหลเกือบเต็มคลองตรงนี้เลยนะครับ ลงไปที่เรานั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราก็มาปิดที่ตรงนี้ไว้เลย ใครซื้อตรงนี้ก็จะได้คลองตรงนี้ไป ทำให้เกิดประโยชน์ หมายความว่าต่างไปก็ได้ เช่น ตัดตัวนี้ออกก็จะมีต้นมะม่วงหิมพานต์ไม่มีค่าอะไรเท่าไหร่นะ ตัดแล้วก็ทำสิ่งปลูกสร้างได้สองหลัง ใหญ่เลยนะครับ จนกว่าจะถึงที่นี่ ทีนี้น้ำจะลอดใต้ถุนบ้านแล้วนะ <laughs> ลอดใต้ถุนบ้าน เราก็นั่งตกเบ็ดสบายเลยนะ นั่งหย่อนเบ็ด ตกเบ็ดหรือว่า ใส่เบ็ดตอนกลางคืนก็ได้เนี่ย สบายเลย ปลาเราไม่ต้องเลี้ยงยากเพราะว่าอะไรปลาจากนาเขานั่นแหละมาแถวนี้ <laughs> ก็ คือกิจกรรมบางอย่างนี่ทำได้เลย โดยที่ ไม่ติดขัดเนาะ ถ้าไป ตกเบ็ดในหรือว่าใส่เบ็ดในคลองเราก็ต้องคุยกันนะก็คือหลังจากเป็นสระน้ำเป็นคลองแล้วต้องคุยกัน สำหรับคนมาพักนะ พูดง่ายๆก็คือเสียเงินค่าปลานั่นแหละ แต่ตรงนี้นี่ไม่ได้เสียนะ เพราะว่าปลามันมาจากทั่วไป ก่อนจะถึงหลีนี่หลีคือข้อจำกัดที่เรากั้นระหว่างปลาเรากับปลาทั่วไป ทีนี้ ถ้า บ้านนี่มันอยู่ตรงนี้ตรงคลองทั่วไปนี่สองหลัง เจ้านี้นี่ใส่เบ็ดทั้งคืนก็ได้นะ <laughs> ว่า แต่ว่าถ้าข้ามไปใส่นาเขาได้ไหม เขาก็ไม่ห้ามนะแต่เราก็อย่าดื้อขนาดนั้นเลยนะ พอเราเอานี่ออกหมด มันจะเลอะมันจะเตียนหมดเลยก็เหมือนกับระเบียงบ้านเราแหละ ฝั่งนู้นก็เป็นระเบียงบ้านเราเราตัดออกหมดเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเราหรอกนะ แต่เราก็มีโครงการจะซื้อแปลงนี้อยู่นะ เดี๋ยวชวนเพื่อนซื้อแบ่งกันนะ ผมเอาสัก2 ไร่ก็พอนะนี่มันมี5 ไร่กว่า เดี๋ยวให้เพื่อนไป ตัวนี้นี่ผมมานั่งคิดดูแล้วเป็นแปลงที่สวยนะ ถ้าเราจัดแต่งดีๆนี่เราจะหายากนะธรรมชาติที่มี น้ำคลองไหลลอด กระท่อมน้อยเรานี่คงลำบากแต่ตัวนี้คงมีแล้วเป็นบ้านในฝันเลยแหละ เดี๋ยวคนไม่ซื้อง่ายเราก็ทำไปเรื่อยๆเนาะเรามีเศษไม้เราก็มาทำเนี่ยเริ่มแล้งแล้วน้ำจะขาดไปแล้วอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะขาด ก็จะ พอได้ลงไปตัดมาเผามาอะไรแล้ว สบายแล้วตัวที่พอเผาถ่านได้เราก็ไปเผาถ่าน แต่วันนี้นี่เราเอาฝุ่นมาใส่มะพร้าวพวกนี้นะครับ อาจจะเลยไปนู่นแต่เราจะใส่1 กระสอบต่อ2 ต้นนะใส่ไม่เยอะเป็นขี้ไก่นะครับถ้า ให้ดีก็ต้องเอาขี้วัวมาใส่อีกเหมือนกันก็คือครึ่งกระสอบต่อต้น มันก็จะสวยอยู่หรอกผมว่าให้กินปีละแค่นี้แหละไม่ต้องเลี้ยงเยอะ รวมแล้วคือต้นหนึ่ง35 บาท <laughs> บำรุงแค่นี้แหละครับไม่ได้บำรุงเยอะแยะมากมายหรอกโอเค เราจะดูว่า พวกนี้เนี่ยทำไมมันยังไม่มีลูกนะ อายุมันก็เยอะแล้วนะ 4-5 ปีแล้ว มันอาจจะเป็นเพราะขาดน้ำนะครับ น้ำกว่าจะมาถึงนี่มันปลายสายหมดแล้วนะ มันจึงค่อยนะ ปีนี้จะพัฒนาใหม่ให้มันแรงขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ใส่สปริงเกอร์ 2 ตัวนะครับ มะพร้าวก็ขี้ไก่นี้เราใส่เยอะไม่ได้นะ อาจจะตายได้ ผมเองก็ ผมว่าใส่ขนาดนี้ก็ดีกว่าไม่ได้ใส่เลย ต้นตะเคียนนี่ ปกติต้นป่าพวกนี้นี่เขาไม่ใส่ฝุ่นนะ แต่ว่าฝุ่นมันก็มาถึงโคนเขาอยู่นะ ต้นตะเคียนมวยเนี่ยโตไวผิดปกติแล้ว นี่คือต้นหนึ่งได้รับประมาณนี้ ถ้าใส่ท่อน้ำสัก 2 อันผมว่าสุดยอดนะ ต่อไปก็คงจะ มันก็คงจะสวยนะ <laughs> ไม่ยากนะครับ การเลี้ยงต้นไม้นี่ไม่ได้ยาก หรือไม่เลี้ยงเลยไม่ให้อะไรกินเลยเขาก็โตขึ้นนะครับ พวกไม้ป่าไม้ตะเคียนไม้อะไรนี่ไม่ต้องไปเลี้ยงอะไรเขานะ ทิ้งไว้อย่างนี้นี่คือ 6 ปีนะ อายุ 6 ปีเท่านี้ อีกสัก 10 ปีนี่ผมว่าโอ้โห เท่าตัวคนนั่นแหละ มีความสุขเลยแหละ เกี่ยวกับการเลี้ยงต้นไม้นะครับ เช้านี้ก็พบปะเพื่อนๆเพียงประมาณนี้นะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ